สามสิบจริงไหม มาขนาดนี้แล้วก็ต้องจริงสิ เอาไปเลยไม่ อย่ารังเกียจลุง ไม่ แก่เกิน ลุงขอโทษที่เกิดก่อน โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในโซนวุ่นวายกันอีกแล้ว วันนี้ผมมาในธีมลุง แต่ไม่ใช่ลุงข้างบ้านนะอยากเป็นลุงข้างเธอ อะไรวะเนี่ย ป้าเอาเฮ้ยยืนยืนดูใกล้ๆเลยตอนนี้ ป้าเอา <laughs> เรียกซ้ำอีก ฮะ เอาร้องไห้เอา <laughs> แล้วมันจะร้องไห้ทำไมวะป้าเขาก็ตอบแล้วเนี่ย เอ้า ตลกปะเนี่ยอยากกินชาบูเฟยไม่มี กินชาบูกันปะ หิวอ่ะแม่งเฮ้ยอันนั้นอันนั้นโมโหหิว ไปไป อยากกินชีส ไม่มีผู้สาวอะไรวะตีน้อย จะเราบ่มีตีน้อยอะไรวะเดี๋ยวไม่มีผู้สาวเละเอ้าทำไมนั้นเป็นเละ อ้าวฮ่าฮ่าเออมีแต่ชาบูอินดี้ เราเลี้ยงเปล่าเฮ้ยเขาจะเลี้ยงสาวเหรอ เชได้แวะกินติมอะไรวะ ผมอ่านไม่ทัน ฮะเอาคนนี้ก็ยังอ่านไม่ทันเดี๋ยวมอเองค่ะฮ่าฮ่าเดี๋ยวมอเดี๋ยวมอเองเดี๋ยวมันจะพิมพ์อะไรงง ติมร้านชาบูแข่งโป๊กฮะ อะไรนะเดี๋ยว โอเคตอนนี้ก็ในโซนบางทีเราก็จะอ่านไม่ทันแล้วก็ บางทีเขาก็จะพิมพ์แบบ มันมันงงอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าออกออกออกขูดไม่ออกหนูบอกว่าว่าเปล่าค่ะเอ้า งงถึงกับงงเราก็งง อะไรว่างงอ่ะใช่ไหม นั่นดิงงเรื่องอะไรเหรอคะงงเรื่องอะไรเหรอคะยังกล้าถามอีกเหรอคะ จะพูดอะไรก็พูดมาใช่อายุเท่าไหร่คะสิบสี่ หนึ่งขวบหยุดยิงได้แล้วนะฮ่าฮ่าฮ่าเออใช่นายอย่าไปกวนคนเขาคุยกันดิ เดี๋ยวว่าแต่ไอ้ลูกเต๋านี้มันคืออะไรขอเฟซหน่อยเฮ้ยเริ่มมาจะขอเฟซกันแล้วเหรอ ไม่มี ให้ดีไหมน้องชายเฮ้ยในเวลาปั่นนี่เอาไปกิน บึ้มเห็นไหมโดนโดนเมื่อกี้ ไม่ ไม่อะไรเอาไปอีก บึ้มมาชัดชัดเลย <laughs> ไม่มีอะไรทำ นะ เจ็บหูหมดแล้ว เดี๋ยวผมรอให้คนมันคุยกันเสร็จเออไม่ รอให้คนมันคุยกันเสร็จแล้วผมค่อยจะพูดผิดจ้าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะพูดกับคนดู ผมจะบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาคุยกันอะไรเสร็จก่อนแล้วผมค่อยไปไม่เอา รอเนี่ยรอให้มันพิมพ์ให้มันเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปหาคนคุย คนคุยมันจะเหลือในโซนบนน่ะ เหลือแค่กลุ่มนี้ หนวกหูฮ่าฮ่าฮ่า น่าเอ็นดู งง งงอะไรครับ <laughs> หยุดยิงได้แล้วตาบ้ามีเมียยัง ทำไมอะไรวะเนี่ยขอทำไมเฟซ บางทีข้อความมันก็ไม่ตัดกันบางทีมันก็ตัดกันงง ตามตื้อเข้าไปจะจีบเหรอไม่ได้ซ่อมฮะ ฮ่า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 กูไม่เอานะอ้นพูดผิด โทษทีพอพอมีเมียแล้ว เฮ้ยแล้วเขาทำไมมาส่งใจให้กันเองอะเฮ้ย อย่าบอกนะสัตว์ <laughs> อะไรวะเนี่ย ชื่อเมียชื่ออะไรล่ะเฮ้ยคนนี้ก็อยากรู้จังเลย กูน้องมึงเมียจ๋าอ้าวเฮ้ยยังไงกูน้องมึงแต่ว่าคนนี้บอกเมียจะจ่ายมายี่สิบจะไม่กวนอ้าวนี่มันโซนวุ่นวายของจริง กูน้องมึงตายห่า ฮ่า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 ละเมอ ฮ่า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 โอเคฮ่าฮ่ากันทั้งโอ้โหเดี๋ยว สงสัยโซนนี้จะแบบมีความสุขใช่ไหม สนุกสนาน ในความอลเวง งงเลยนะเออใช่รู้แล้วเหรอว่างงเนี่ยอย่าคิดผิดนะ เมียจ๋าเฮ้ย หยุดยิงได้แล้วเราไม่ยุ่งละขอโทษที่จ่ายมาสองร้อยไอ้นี่ก็ยิงอยู่ <laughs> โอนให้ สองพัน เลยโอ้โหสงสัยแบบจะหนวกหูมาก แบบรำคาญละ อืมตอนนี้เรา เราเอาไงดีเราหาคู่คุยเลยไหม หวัดดีแม่สาวน้อยอย่ายิงอีกนะฮ่าฮ่าฮ่าสอนเล่นได้ไหม เฮ้ยสนใจลุงก่อน ลุงอยากคุยด้วยอ่ะ มีผัวยังเฮ้ยไอ้หนุ่มอย่ามาแย่งลุงคุยดิอะไรนะคะ น้องเราสนใจโอ้คุยกันไปเลย เดี๋ยวรอรอจังหวะเข้าใหม่ มีผัวยังกูบอกว่าเก็บยังไม่มีใครเอาน้องเราสนใจไม่ได้จีบกูหมายถึงฆ่าอ๋อมันบอกให้เก็บคือฆ่าผู้หญิงคนนี้ถามน้องก่อนไหมอ่ะเดี๋ยว อ๋อตอนแรกน้องมันบอกให้เก็บแต่ว่าไอ้นี่มันบอกว่าน้องจะจีบเอา <laughs> งงว่ะ ไม่เอาครับตายซะ เราก็ไม่เอาหรอก <laughs> เป็นไงผู้หญิงเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน เฮ้ยเราเราคุยได้ยังอะ หวัดดีแม่สาวน้อย เฮ้ยมันจะไปไหนวะ ถึงเวลาที่เราต้องคุยแล้ว แม่สาวน้อย ไม่น้อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแม่สาวใหญ่ ลั่นฮ่าฮ่า ชื่ออะไรจ้าพอดีลุงลุงอยากรู้จักอะ ชื่อแม่ตั้งให้นามสกุลอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยใครมาปาอะไรนี้ ชื่อเล่นอะ อ้อม อายุละจ้า สิบห้า จังหวัดจ้า ตรัง เอาเฮ้ยตังแล้วมันหายไปเลย <laughs> โอ้โหมันมันไม่อยากคุยกับลุงอ่ะโอ้ทำไมเป็นลุงแล้วมันผิดเหรอฮะมีหนวดนะฮะ ไม่ชอบคนแก่เหรอ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า โอ้ยผู้สาวในโซนนี้มันหยิ่งจริงๆเลย ไม่สนใจลุงเลยเนี่ยเออสนใจแต่หนุ่มๆรอๆใช่ไหม หวัดดีแม่สาว เฮ้ยเขายิ้ม ชื่ออะไรจ้า แบม แล้วใครมันมาปากธงนะเห็นไหมทุกคนอายุจ้ะ เอาแม่สาว อย่ายิงกับลุงเลย อายุจ้ะ สิบเจ็ด จังหวัดจ้ะ มหาสารคามค่ะ สอนว่าวได้บอ ได้เก ได้เกคืออะไรวะ <laughs> สารคามเขาพูดงี้เหรอ ได้อยู่กินข้าวกับหยัง เอาเฮ้ยโอ้โห มีแต่คนรังเกียจลุงว่ะเฮ้ย มาไหมลุงลุงมันไม่มีปักธงอะดิ สาวสาวชอบแต่คนรวยโทษทีที่ลุงมันจน หนุ่มเอ้ย ว่าไง คุยกับลุงหน่อยนะ ว่ามา สาวสาวเขาหญิงมากลุงละเศร้าใจเศร้าใจเนี่ย ชักว่าวเอาลุง <laughs> เดี๋ยว เองก็หมกมุ่นนะ ชื่ออะไรหนม ชื่อบอส อายุ สิบหก จังหวัด สมุทรปราการ มาคนเดียวแล้ว มากับ ไอ้ก้ามทอง นั่นนะเหรอไอ้แม่สาวคนนั้นน่ะ ใช่ ลุงทักไปไม่ตอบ ยิงมาก เขาไปไหนไม่รู้ ไปหาชู้หรือเปล่า เขาบอกเดี๋ยวมา มาต่อยกันหน่อยไหม หนุ่มอยากต่อยเหรอ เอาให้คนนั้นหายไปเลย ใช่อยากต่อย เดี๋ยวลุงจัดให้ มาพอหนุ่มคนนี้เขาอยากต่อยมากใช่ไหมฮะ มาเลย มาเลยพ่อหนุ่ม ฮึบนี่ต่อยลุงยากหน่อยนะฮึบลุงเป็นเฟี้ยวอ่ะฮึบ สมัยสมัยเด็กๆเนี่ยโอ้โหลุงต่อยทุกวันนี่บอกเลย เป็นไงหนุ่ม อ่ากี่รอบก็มาเด้ อะไรหนุ่มให้แก้ตัว อะไรหนุ่ม มาเลยหนุ่ม ขอหมัดเดียวหนุ่มขอหมัดเดียวได้เปล่า หมัดเดียวนะหนุ่มหมัดเดียวนะหนุ่มโอ้ยสองหมัดสองหมัดโอ้ยอีกหมัดอีกหมัด อีกหมัด เออกระโดดต่อยแล้วหนุ่ม คนเฟี้ยวก็กระโดดต่อยหนุ่ม นี่เป็นไง พอแล้วหนุ่มพอพอเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พอแล้วหนุ่มเอาไปเลยเป็นไงหนุ่มโอ้โห เฮ้ยเจอแม่สาวคนนี้เขาแต่งตัวไม่ค่อยหรูหรามากอาจจะไม่รังเกียจลุงนะ สวัสดีครับ ค่ะ ชื่ออะไรครับ อ้อม อายุเฮ้ยไอ้หนุ่มอย่ามาแย่งเฮ้ยคนนี้ลุงขอสิบเอ็ด จังหวัด สวัสดีเอ้ยไปสวัสดีคนอื่นนครศรีธรรมราช กินข้าวแล้วไหม กินแล้ว อ้อมโสดเปล่า โสดค่ะ ลุงจีบได้เปล่าติดคุกก็ยอม อายุเท่าไหร่ เฮ้ยเราเป็นลุงเราเอาเท่าไหร่ดีวะ สามสิบ สามสิบเฮ้ยหันหลังหนี ไม่เชื่อ ลุงแก่แล้ว ไม่เชื่อ อย่ารังเกียจลุงเลย ไม่รู้มั้ง อ้อมชอบกินอะไร ส้มตำ สามสิบจริงไหม มาขนาดนี้แล้วก็ต้องจริงสิ เอาไปเลยไม่ อย่ารังเกียจลุง ไม่ แก่เกิน ลุงขอโทษที่เกิดก่อน แล้วไอ้หนุ่มคนนี้อะไรเนี่ยเป็นผู้มาสังเกตการณ์โอ้โหไปแล้ว นาย ว่า สาวเขาไม่ชอบคนแก่ นายคุยกับเราได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวแม่สาวคนนี้กลับมาใหม่เหรอคนแก่ อ้อมคุยกับเราก่อน ว่า ชอบเที่ยวไหม ชอบมาก ไปเที่ยวด้วยกันไหม ได้ อ้าวเฮ้ย ไม่รังเกียจแล้วเหรอ ไม่รังเกียจแล้วเหรอ รักไม่เกลียด เฮ้ย รักอย่างนั้นเหรอ รักนะ เฮ้ย เอาเดี๋ยวรักนะแล้วหนี มันหมายความว่าไงวะ รักก็อย่าหนีสิ กลับมาได้หรือเปล่า รัก มาบอกรักใกล้ๆสิ เฮ้ย มาจริงว่ะ เฮ้ย เข้าใจ เออ เข้าใจนี่ เฮ้ย ใกล้เกินเฮ้ย รักนะครับ เฮ้ย อย่างนี้ก็เขินตายสิ เขินนะ ฮ่าฮ่าเอาแล้วมีทำไมต้องมีอะไรเอ่ย ชอบคนแบบไหน ชอบคนอย่างเธอ เฮ้ย แต่เราแก่นะ อือ อย่าทำคนแก่หวั่นไหว ฮ่าฮ่า มีใครมาจีบไหม ไม่มี แสดงว่าไม่สวย เออ เจอกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไปหาแฟนไหม ไปหาแฟนใหม่แล้วนะ เดี๋ยวอะไรวะ อะไรนะ ไปหาแฟน มีแฟนแล้วเหรอ ไม่มี แอดเพื่อนมาที เพื่อนลุงเต็มอ่ะ มีเฟซไหม ไม่มีอ่ะ ลุงเล่นไม่เป็น เอกลักษณ์ ฮะ เอกลักษณ์คืออะไรวะ เดี๋ยว เอาไปแล้ว <laughs> อะไรวะน่ะ ชื่อไรพ่อหนุ่ม เจี๊ยบครับ อายุล่ะ สิบสาม จังหวัดล่ะ เชียงราย อู้เหนือได้บ่เจ้า แล้วนายล่ะ เรากรุงเทพ เจี๊ยบโสดเปล่า ไม่มีแฟนครับ สนใจคนแก่ไหม เกิน ชอบคนแบบไหนอ่ะ ผมมีเมียแล้วครับ แล้วไหนบอกไม่มีแฟน ไม่มีแฟนแต่มีเมีย งั้นลุงจีบได้หรือเปล่า โธ่ ไม่มีแฟนนี่ ลุงเล่น Free Fire เป็นหรอ เป็นเด้ต่อยกับลุงได้ อายุเท่าไหร่ สามสิบแล้ว ชายหญิง ลุงก็ผู้ชายดิโอ ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้โห ห้ามไว้ไม่ได้จริงๆ โอเคนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าผมแต่งตัวแบบเป็นลุงอย่างนี้ก็ เป็นไง แบบไม่ค่อยอยากมีใครคุยด้วย ไม่อยากมีใครแบบเข้าใกล้อย่างเงี้ยหรอถือว่าเป็นการแบบมาทดสอบสังคมไปด้วยเลย เอาเฮ้ยไอ้หลานเดี๋ยว มันกลับมาเดี๋ยวกำลังจะปิดคลิปกำลังจะปิดคลิปหลานเดี๋ยว พิมพ์ไม่ถูกแล้วเดี๋ยว เฮ้ยไอ้หลาน หลาน เดี๋ยวเอามันไปโผล่อยู่สังเวียนเฉย หลานหลานหลาน อะไร ขอถามอะไรหน่อย ว่า รู้จักไข่ตุ๋นปะ อะไรนะ ช่องไข่ตุ๋นน่ะ รู้จักไหม คุ้นๆอยู่ครับ โอเคไปซ่าหลานเอ้ย โอเคนะครับ ถ้าใครอยากให้ลุงมาปั่นโซนอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยล่ะ วันนี้ลุงต้องขอตัวลาไปก่อนนะหลานเอ้ย คนแก่ก็มีหัวใจนะ